นมัสการจ้าปู่
สาธุ สาธุ
โอ้ย พยายามติดต่อปู่นี่ มื้อที่สี่ มื้อที่ห้าแล้วปู่
<coughs> งานเอา ไอ้มาบ้านนี่มีโทรมาหาบ่น้อวะ
บ่มีจังใด เอฟซีว่าตามให้หน่อย ตามเสี่ยเล้ง ตามปู่ลึกลับให้หน่อย ว่าซั่น
ไอ้ว่าหันนั่น ต้องงวดวันที่ 18 ต้องหัน 063 มานะ เอฟซีว่า เอ้า มันหลายมื้อหลาย ปู่ก็ลืม โอ้ ถือเลยปู่อัน 063 มานะ
บ่
ก็เลยว่า ปู่ก็จื่อได้แต่ 18 19 28 ปู่จื่อได้
สามหางอ่ะติ เดี๋ยวเด้อ หนูไปเอาสมุดมาเบิ่งก่อน ที่ปู่ให้หนูเลขสามตัว เดี๋ยวหนูเบิ่งแป๊บนึง ปู่ไปหยังจ้า
เอาอันมาบ้านก็เลยมันนอนอยู่ไอ้แก่อยู่อันวัดป่าโคกเพื่อนหรอก
โอ้ เสี่ยเล้งเป็นยังไงล่ะ ถืกบ่วันหนึ่งหั่นปู่ เขากระโพดเนาะเลขแหม เขาอันบ่ให้ออกคักแน่เนาะปู่เนาะ
เอ้ย บ่ถืกเราก็บ่อันตื่นเต้นดอกซ้ำมัน
เนาะ งวดนี้เอาใหม่แล้วแก้มือใหม่ก็ได้
แก้มือใหม่ก็ได้
จ้ะ
มันนั่น ปู่บอกกันว่า 18 19 28 หลุดมาแต้มหนึ่งมันนี่แหม
ปู่ให้หนู 631 โอ้ย เกือบแตกสามตัว ปู่ก็บ่ให้หนู 630
อันนั้นให้อันเขาเจ้านั่น 063 มันนะ
โอ้ แม่นบ่
คือที่เรียกว่าปู่นะ เอา
เขาเจ้าถืกสวยเนาะปู่เนาะ เอาใหม่บ่เป็นหยัง งวดนี้เอาใหม่
แก้ที่ใหม่ แก้ที่ใหม่
จ้า เมื่อกี้นี่ดังคัก โอ้ เอาแปดนี้อีหลีเนาะปู่เนาะ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ ในส่วนของปู่ได้มาแล้วเนาะ เสี่ยเล้งมีกระแสมาตัวใดล่ะปู่งวดนี้
เอาปู่ได้ต้องงวดหนึ่ง แต่ต้องงวดใดมันได้ 35 กับ 37 สองตัวนี่งวดนี้
35 กับ 37 บ่ เสี่ยเล้งของเฮาแหม ได้มาไป
ฮะ
เสี่ยเล้งเฮาน่ะได้ตัวใดงวดนี้
นี่ละ ได้ตัวเดียวกันนี่ละ
35 กับ 37 เลย บุ้ย 35 ก็ถืกแล้วเนาะ เน้นบนอีกคือเก่าเนาะของเพิ่นเนาะ
แม่น บนล่าง สองตัวบนล่างโลด
สามตัวเพิ่นบ่ได้แม่นบ่ปู่งวดนี้
บ่ สามตัวบ่มีแหม
โอ้ เอาสองตัวตรงๆ ก็พอแฮงแล้วล่ะ 35 กับ 37 เลยเนาะปู่เนาะ เลขมาตรงกันอีกแล้ว
มีสองตัวเท่านั้น
เลขมา
รอแต่ฟังโค้งสุดท้ายอยู่หรอว่า
จ้ะ อันนี้มันต่องวดเนาะ สองหางหนึ่ง โอ้ย งามงาม 35 หนูมักนำอยู่
ตั้งแต่วันที่ มื้อเลขออกพุ่นนี้ วันที่ 1 เขาจะไปเอาอะ
โอ้ย เพิ่นบ่แม่นเพิ่นไปหาซื้อเบิดอีกแล้วบ่ปู่
จักกัน ย่านบ่ทันปู่ หาที่ปู่อั่นไหลหนีเอานะ เอา
โอ้ ก็เลยต้องเอามาให้ปู่ก่อน
ก็พอดีก็เป็นปู่ ของใส่ในยามใส่หยังแล้วเรียบร้อยแล้ว ปู่ เขาจะไป
ปู่ไปจักมื้อจ้ะเนี่ย
จัก เขาทันได้บอก
โอ้
จักว่าสิได้จักมื้อ
ไปตั้งแต่เลขออกแล้วแม่นบ่นี่
แม่น
อ๋อ
เป็นว่า เอ้ย อย่ามาว่าทันเลยนะ
จ้ะ
กันเราบ่มาแต่หัวปีบ่ทันมันก็
จ้ะ ปู่ บัดนี้อัน ลอตเตอรี่สิยังอยู่ดอก ลอตเตอรี่ของตาออก
แม่น
จ้ะ สิได้ไปหยิบไว้อยู่ หาถืกนำเพิ่น เดี๋ยวสิรอเบิ่งเลขอันเสี่ยเจ๊ใหญ่
37 35 กับ 37 สองตัวนี่
สองตัวเท่านั้นเนาะ
มีสองหางคนนี้
จ้ะ งามงาม ปู่ฉันเพลไปจ้ะ นี่หรือบ่ฉัน
เอาอันมาฮอดบ้านนี่ท้องปวดท้อง มันจะเข้าง่ายก็บ่ได้ฉันแน่ ฉันบ่ได้ อาจารย์ไง
บ่สบาย
ฉันเอาอยู่ โอ้ บ่ บ่ บ่
ไปนำกันจักรูปจ้ะปู่ หรือมีแต่ปู่
มีแต่ปู่นี่ล่ะแม่
โอ้ย จังว่าหนูว่า เอ้า ปู่เป็นอีหยัง โทรศัพท์ปู่ฮ้างบ่ หนูโทรนั่นมีมื้อที่ห้าแล้วเนี่ย โทรติดต่อปู่ ปู่จังรับเนี่ย มื้อคืนก็โทร มื้อเช้าก็โทร โทรว่าซั่น แต่บ่มีคนรับ หนู
แต่มาฮอดบ้านเลย เป็นมีเมียท้องสันเขาบ่ได้ อัน อาจารย์ว่า มึงคือนำหลานดีวะ บ่คือนำไผดีละวันเนาะ
เป็นหยังปู่ หลานบ่สบาย
ของเดียววันเนาะ ฮะ
หลานบ่สบายบ่
บ่ เพิ่นว่า อัน มาเห็นหลาน มึงคือนำหลานติวะเลย
อ๋อ
อาจารย์ว่า
จ้ะ
เฮ้ย คือแต่นำเจ้าของนี่แหละอาจารย์ บ่ไปคือดอกนำผู้อื่นนั่น
จ้ะ
คือเอาตัวรอดเจ้าของนี่แหละมันรอด
โอ้ยจ้ะ ทางขอนแก่นฮ้อนบ่ปู่
ฮ้อน แต่ว่ามื้อวานนี่ฝนนิดปกแป๊กเข้าไปแอแลด
โอ้ แสดงว่าปู่ไปหาเสี่ยเล้งโดยตรงเลยตัวนี้
ก็เลยว่าไปเรียนนั้นทางบ้านไผ่อยู่
จ้า
ไอ้ เฮ้ย เลขว่าหั่นแม่ จังได๋จัง ขนาดแต่หัวปีปานนี้มันสิมาตัวเดียวกันบ่แม่นี่
จังว่าลองเบิ่งก่อน คันเสี่ยเล้งปล่อยออกไปนี่ งวดนี้บ่น่าดังดอกมั้งปู่ เพราะว่าเมื่อกี้นี่กระแส 8 มันมาหลาย มันมาแฮงทุกเจ้าอีหลีเลย มันก็เลยแบบว่า จ้า มันก็เลยมาโถมกัน มันก็เลยดังแฮงอะนะ แต่งวดนี้หนูว่าก็จะบ่ปานใดดอก
นอตตี้ก็มาตัวเดียวกันบาดนี้ยังไง
เขามาหก เขามาหกนี่แหละปู่
ไอ้บ่ งวดที่แรกเพิ่นมา 8 เด้
เออ แม่นแม่น งวดนั้นมาตรงกันเนาะ มันก็เลยดังแฮง แม่น งวดนี้ละ ถือของเพิ่นแล้วล่ะนี่ หนูมากันอยู่นี่ 35 37 นี่
งวดนี้บ่ดัง ใครแน่นอน
ค่ะ หนูก็คาดว่าอยู่นี่ล่ะ ลงคลิปแล้วหนูสิไปหาเบิ่งลอตเตอรี่อยู่ปู่
จ้า จ้า จ้า
เพิ่นจังบ่คืน เมื่อกี้นี่ซื้อไว้เอามาคืนเบิด ใครอยู่บ่เสียเงินปู่
เออ ใช่ อันนี้ทางบ้านนี่เขาเจ้าก็คืนกัน ดีแล้ว ดีแล้วเนี่ย
คืนนี้เลยแม่เอามาคืนเบิด สามโตน่ะ 728 828 น่ะ เอามาคืนเฮาเบิด ครึ่งก็บ่จ่าย
หมดซุหม่องแหม
จ้า แต่แปลกว่าหนึ่งนี่บ่มีเลขติด 8 จักโตเลย สามโตหน้าโตหลัง
โอ้ย นั่นแหละ ไม่ว่า โอ้ย ปู่ก็ว่าอยู่เด้ เอ้ย ดังให้ดังคักเลย จะออกได้ไหมว่าสนุก
เนาะ หนูก็ว่าอยู่ เพิ่นเอามาคืน หนูก็สูนว่าซั่น อย่าออกแล้วโตนี้ว่าซั่น บ่ออกอีหลีปู่
พวกอัน ไอ้อยู่ทางบ้านนี่เขาเจ้าซื้อตัวละ 500 ตัวละ 1,000 เอามาคืนน่ะ
จ้ะ เขาเอามาคืนเนาะ
เลยว่า เอาดีแล้วเขาจะมาคืนมันหมด <laughs> เต้นว่าออก ก็จะว่า โอ้ย ตวงอย่างนี้
จ้ะ
ซุ่ม 1,000 2,000 ก็มีเนาะ ก็มาคืน
โอเค
เขาเสียทางนี้เขาเด้
จ้ะ
ทางนี้เขาว่าให้เอาคืนเนี่ย
แม่นแม่นปู่
มือใหญ่เขาว่าบ่ต้องรับ คันออกก็บ่แม่นธรรมดาแล้ว ผู้ละ 2,000 ผู้ละ 1,000 ผู้ละ 500 เนาะ
เออ คันออกนี่ ย่านแม่นเจ้ามือหนีอยู่ปู่
โอ้ย แต่ว่า เราคงสิถืกหลายเด้ ไอ้เสี่ยเล้ง
พอเราซื้อไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
เราซื้อแต่ต้องงวดเด้
จ้ะ นี่ละเลขเพิ่นปล่อยไปนู่น เพิ่นจะได้อยู่ บ่น่าจะอั้นดอกมั้งงวดนี้หนูว่า
เนี่ย แต่ตานก็
เนาะ อย่าอั้นเถอะ
แต่ให้เดี๋ยวหันนั่น โอ้ย เจ็บมันออกตัวนี้มันไม่ว่ามันออก
จ้ะ
หลวงพ่อปอบนี่อัน เขาจะว่าอัน ได้ขึ้นเหมือนในหลวงพ่อ อ๋อ มันเหมือน
หนูคือกัน โอเค
เวลาก็สิได้ไป
จ้ะ เวลาได้แล้วปู่ เดี๋ยวหนูขอสรุปตัวเลขเนาะ
เออ
สำหรับเลขปู่ลึกลับมากๆ กับเสี่ยเล้งหมื่นล้าน เสี่ยใหญ่หมื่นล้านเนาะค่ะ ให้มาที่ 35 และ 37 สองหางเนาะปู่เนาะ งวดนี้บ่มีสามตัวเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งอีก ตอนนี้ปู่กำลังเดินทาง ตอนนี้ปู่อยู่ขอนแก่นแล้วล่ะ ปู่อยู่บ้านเซียนอยู่บ่องขอนแก่น จังหวัดของเสี่ยเล้ง
อยู่ขอนแก่นอยู่นี่
จ้า โอเค เดี๋ยวรอถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวฟ้าวเอามาแจ้งเอฟซีเนาะปู่เนาะ ค่ะ ปู่ให้พรเอฟซีได้ก็ได้เด้อ
เออ โชคโชคมันหมานเด้อ ไอ้เอฟซีเฮา ไอ้แจกที่ของหันแหม
ให้ปังๆ เนาะ แก้มือคืนเนาะปู่เนาะ จ้า รบกวนปู่แค่นี้เนาะปู่เนาะ ขอบคุณปู่หลายๆ จ้า